ล่าสุดใจหายจริงๆค่ะ เฌอปราง เรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกันดีนะคะ BNK สี่สิบแปด แน่นอนค่ะมาไกลพอสมควร ซึ่งเธอเองก็มีเพลงที่เป็นกระแสอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดเฌอปราง กัปตันแห่ง BNK สี่สิบแปด ประกาศจบการศึกษาจากวงอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ แต่ถึงแม้เฌอปรางจะออกจากการเป็นสมาชิกวงไอดอล แต่ก็ยังคงทำหน้าที่เป็นชิไฮนิน หรือผู้จัดการวง BNK สี่สิบแปด ต่อไป ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเวลาแป๊บเดียวเนี่ยเรียกได้ว่าเธอก็จบการศึกษาไปแล้ว อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้เธอค่ะ